เวลานี้ครับเรียนเชิญท่านผู้นำฝ่ายแค้นครับจะได้ กล่าวสรุปนะครับในการอภิปรายตลอดมาครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันนันทนานันทวโรภาสนั่งรอที่จะอภิปรายสรุปปิดยติในวันนี้ด้วยความไม่สบายใจในพฤติกรรมของท่านประธานค่ะท่านปล่อยให้ทางฝ่ายรัฐบวมเนี่ยนะคะประท้วงไร้สาระพูดจานอกเรื่องนอกประเด็นจนเลยเวลาออกไปมากแล้วทางทำให้ทางฝ่ายแค้นเนี่ยมีเวลาในการอภิปรายน้อยซึ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยดิฉันจะยกโทษและให้อภัยท่านประธานถ้าเผื่อว่าจะสรุปเวลาที่ประท้วงทั้งหมดเนี่ยมาให้ดิฉันด้วย ตกลงใช่ไหมคะ
ครับเวลาของท่านเท่าที่มีอยู่นะครับก็ขอให้ท่านรีบสรุปนะครับ
เห็นไหมคะว่าเราได้ประธานที่ไม่มีความเป็นกลางทางเพศเนี่ยจะมีอย่างนี้
ท่านผู้นำฝ่ายแค้นครับ
ครับ
ท่านสมชายขอให้ประท้วงอยู่ในสาระนะครับ
อ่ะ ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดด้วยความเคารพท่านผู้นำฝ่ายแค้น ท่านประธานครับผมแปลกใจท่านประธานมาก ท่านนั่งควบคุมการประชุมสภาแห่งนี้ได้อย่างไร
ตกลงท่านจะประท้วงอะไรคะ
ผมประท้วงท่านประธานนะ
อ๋อประท้วงท่านประธาน
ผ่านไปยังผู้นำฝ่ายแค้นครับ
ตกลงประท้วงใครคะ
แต่ ดูเหมือนท่านประท้วงผู้นำฝ่ายแค้นผ่านมายังผมนะครับ
เหมือนกันครับ
มองหน้าผมสิครับ
เพราะอะไรครับ เพราะท่านผู้นำฝ่ายแค้นอภิปรายมาตั้งแต่แรก ยัดเยียด จะให้ประธานเนี่ยวางตัวเป็นกลางทางเพศ จะให้ท่านประธานเป็นตุ๊ดเป็นกระเทย ท่านประธานก็นั่งบื้อไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ตอบโต้ไปสิครับ ตอบโต้ครับตอบโต้ขอบคุณครับ
เอ่อท่านประธานคะดิฉันอยากจะเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะคะว่ากิจกรรมใดที่เจ้าตัวไม่ได้ทำแต่คนอื่นหยิบยื่นให้โดยที่เจ้าตัวไม่ประสงค์เขาเรียกว่า สอเสือสระเอือใส่เกือกค่ะ
ครับท่านอาจจะไม่เข้าใจหมายความว่าเสือกครับ ครับ เชิญ เชิญท่านผู้นำฝ่ายแค้นครับ
ท่านท่านประธานที่เคารพคะดิฉันนั่งฟังการอภิปรายของทางรัฐฝ่ายรัฐบวมด้วยความไม่สบายใจโดยเฉพาะท่านอุสมานเนี่ยนะคะดิฉันมีความกังวลเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่าการประชุมของเราเนี่ยถ่ายทอดออกทางทีวีแล้วมีเยาวชนดูอยู่ท่านแสดงกิริยาในสภาตามสำนวนไทยที่เขาบอกว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลค่ะท่านประธานคะต้องเปิดคอร์สอบรมกิริยามารยาทค่ะ
ตุ๊กแกใช่ไหมตุ๊กแก
เชิญท่านอุตมานขอสั้นๆนะครับและมันๆด้วยนะ
ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมอุสมานลูกหยี สมาชิกสภาโจ๊กในระบบบัญชีรายชื่อ แล้วบอกว่าผมเป็นคนตะโกน สำเนียงสอบภาษากริยาโสสกุล พูดผิดครับ ถอนนะครับ
มันต้องต้องพูดยังไงครับเนี่ย
ต้องพูดว่าสำเนียงสอบภาษากริยาสอสันดานครับ
ขอบคุณครับทำให้บรรยากาศดีขึ้นครับ เชิญท่านผู้นำฝ่ายค้านครับ
ท่านประธานที่เคารพคะนอกจากสิ่งที่ดิฉันจะพูดถึงท่านสมาชิกท่านดังกล่าวว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลแล้วสิ่งที่ท่านได้ยกตัวอย่างอ้างมาเนี่ยนะคะดิฉันจะไม่ว่าเลยถ้าท่านจะยกตัวอย่างล้านเจ็ดสิบเอ็ดแสนทั่วโลกมาแต่สิ่งที่ท่านยกมาเนี่ยนะคะมันผิดค่ะท่านอ้างซิกมันด์ฟรอยด์ ปรมาจารย์ของทฤษฎีจิตวิเคราะห์ท่านพูดถึงเรื่องความต้องการทางเพศ แต่ท่านพูดไม่ครบท่านพูดไม่หมดซิกมันด์ฟรอยด์เนี่ยบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยประกอบขึ้นด้วยสามส่วนคือ id ego super ego ท่านพูดถึง id ตัวเดียวคือสันดานดิบของมนุษย์ไม่ใช่ค่ะซิกมันด์ฟรอยด์ไม่ได้พูดอย่างนั้นซิกมันด์ฟรอยด์พูดว่าเรามี id คือสันดานดิบแล้วเรามีอีโก้คือทิศทางที่มนุษย์ควรจะเป็นและมุ่งจะไปในทิศทางของตัวเองและเรามี super ego คือศีลธรรมจริยธรรมที่ควบคุมมนุษย์อยู่เพราะฉะนั้นมนุษย์เราจะต้องมีทั้ง id ego แล้วก็ super ego สังคมอยู่ได้และสิ่งที่ดิฉันจะเสนอในสภาแห่งนี้ก็คือการควบคุมทางกฎหมายและทางจริยธรรมและทางสังคมดิฉันได้พูดไปในการอภิปรายตอนแรกแล้วค่ะว่าการควบคุมทางสังคมเนี่ยสำคัญมาก เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายต้องได้รับการปลูกฝังมาแต่เด็กค่ะเด็กผู้ชายต้องปลูกฝังให้เป็นเจน t l e แมนสุภาพบุรุษรักเดียวใจเดียวเด็กผู้หญิงต้องถูกปลูกฝังมาว่าให้รักนวลสงวนตัวไม่ใช่ถือภาษิตว่าเสียอะไรในตัวไม่ว่าขอให้ข้าได้หลุยวิกตองไม่ใช่ค่ะเพราะอย่างนั้นเนี่ยนะคะเด็กสมัยนี้เนี่ยไปมุ่งทางด้านวัตถุมากสิ่งที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีก็คือพ่อแม่ค่ะพ่อเป็นไงฮะต้องเป็นคนดีรักเดียวใจเดียวเป็นคนรักครอบครัวถ้าพ่อมีเมียน้อยเที่ยวโสเภณีลูกก็หนีวังวนนั้นไม่พ้นนะคะพ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีและที่สำคัญ ต้องมีมาตรการทางสังคมที่จะแซงชั่นคนที่ มีพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสมไม่สนใจไม่คบค้าไม่สมาคมไม่ยกย่องมันก็จะทำให้คนเหล่านี้ในที่สุดก็ซึมกระดอยจ่อยไปเองค่ะ นะคะนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะถ้าเผื่อว่าเราช่วยกันอย่างนี้ได้สังคมจะไปได้สังคมจะอยู่รอดสิ่งที่ดิฉันจะสรุปจบโดยที่ ไม่มีใครจะสามารถลุกขึ้นมาประท้วงดิฉันได้แล้วแม้แต่แม่อุ้ยจันติบนะคะมนุษย์เนี่ยสูงกว่าสัตว์ตรงที่สามารถควบคุมสัญญาสัญชาตญาณดิบได้ สูงกว่าสัตว์ตรงที่ควบคุมได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือการควบคุมอารมณ์ทางเพศถ้ามนุษย์ควบคุมไม่ได้เราจะไม่ต่างจากสัตว์ และการควบคุมอันนี้รัฐและสังคมจะต้องช่วยกันค่ะช่วยกันคุมกำหนัด ในสังคมแห่งนี้เพื่อที่เราจะได้อยู่ในสังคมที่ดีและต้องช่วยกันทั้งรัฐและสังคมเพื่อไม่ให้สังคมมันฟอนเฟตไปกว่านี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณท่านผู้นำฝ่ายแค้นครับท่านสมชาย
ท่านประธานที่เคารพครับผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดนิดเดียวฮะท่านผู้นำฝ่ายแค้น
เรื่องเดียวกันหรือเปล่าครับ
ท่านท้าทาย ท่านประธานครับ ในสภาแห่งนี้ ท้าทายกันได้ไง หาว่าเราผมนี่ไม่ได้ต้องการหาเรื่องอะไรหรอกแล้วไม่อยากจะประท้วงท่าน แล้วสิ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยตั้งแต่ท่านพาดพิงถือท่านอุสมานลูกหยีแล้วเวลาถ่ายทอดทีวีออกท่าอย่างโน้นอย่างนี้ทำไมครับถ่ายทอดทีวี ออกท่าไม่ได้หรอครับ แล้วพูดเนี่ยครับภาษาไทยคำภาษาอังกฤษคำ ซิกมันฟรอย พี่น้องอีสานของผมดูแล้วอาจจะงงต้องขอขยายความนิดหนึ่งฟลอย ภาษาอีสานแปลว่าไม้กวาดครับท่านประธาน
ท่านท่านสมชายครับไม่ต้องขยายความครับเป็นชื่อเฉพาะบุคคลครับ
ฮะ ครับ
ไม่ต้องแยกเป็นชิ้นๆแล้วครับ หวังว่าคงไม่มีคนประท้วงแล้วครับ
ผมนำเสนอหลักวิชาการเสริมนิดเดียว คือผู้หญิงเนี่ยมันถูกแบ่งเป็นสามประเภทครับ
ตกลงท่านพูดไปเองโดยผมไม่อนุญาตเลยนะครับ
ขออนุญาตเถอะครับท่านประธานครับ จะปิดรายการอยู่แล้วผมขออนุญาตครั้งเดียว
ยี่สิบวินาทีนะครับ
ครับ ผู้หญิงนี่นะครับ ลุงดำข้างบ้านเนี่ยนะ
ท่านอ้างบุคคลน่าเชื่อถือมากครับ
เออฮะได้กล่าวไว้ว่าแบ่งเป็นสามประเภทสามอาครับ หนึ่งอารมณ์ครับ สองอาฆาตครับ สามอาถรรพ์ครับท่านประธานครับ
ครับเป็นอาที่กำลังฮิตอยู่พอดี ขอบคุณท่านอุสมานครับช่วง ช่วงต่อไปนี้ครับก็จะเรียนเชิญ ท่านผู้นำฝ่ายรัฐบวมครับท่านรัฐมนตรีจะได้ กล่าวสรุปในประเด็นหลักการของการฟรีเซ็กนะครับเรียนเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมพนมปีเจริญ จากพรรคฝ่ายรัฐบวม อย่างที่เรียนเสนอท่านประธานครับผมพยายามจะชี้ให้เห็นแล้วก็พยายามจะขอมติจากที่ประชุมด้วยการเสนอนโยบายฟรีเซ็ก แล้วผมก็พยายามชี้ให้เห็นว่าเซ็กนั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติต้องขอร้องฝ่ายแค้น ผ่านท่านประธานไปด้วยว่า ให้ยอมรับความเป็นจริงแต่ครับว่าในปัจจุบันบ้านนี้เมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันมีภาพแห่งความเป็นจริงยังไง ผมถึงพยายามเน้นไงครับว่า ฟรีเซ็กในเรื่องของการให้อยู่กันก่อนทดลองกันก่อนเป็นเรื่องที่ต้องทำครับ ซื้อเสื้อยังต้องลองเสื้อ ซื้อรองเท้ายังต้องต้องลองรองเท้า แล้วถ้าไม่ลองเนี่ยซื้อมาแล้วมาใส่มันผิดเบอร์มันกัดนะครับ ไอ้รองเท้ากัดเนี่ยไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกครับแต่งงานได้เมียมาแล้วได้เมียไม่ถูกใจเมียกัดเจ็บกว่าเยอะเลยนะครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นมันต้องลองก่อนครับ แล้วสิ่งเหล่านี้เราได้มีการจัดเตรียมไว้แล้วนะครับนโยบายของรัฐบวมเราคือถ้าให้มีเสรีในเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับจะให้มีการลองกันก่อนเราต้องเตรียมบรรยากาศครับ นี่ไงครับเราถึงให้มีการจัด พื้นฐานทางด้านอารมณ์เอาไว้ให้มีผับให้มีเทคให้มีแสงสลัวสลัวให้มีคาราโอเกะคาราโอเกาะถ้ารู้จักคาราโอเกะไหมครับ
เป็นยังไงครับสงสัยอยู่ครับ
คือเด็กในคาราโอเกะเนี่ยต้องใส่เสื้อเกาะอกครับเราถึงเรียกคาราโอเกะ นะครับ แล้วเวลาเด็กใส่คาราโอเกะเนี่ยเราเรียกว่าคาราโอแกะเพราะว่าเสียเสียต้องเข้าไปแกะครับ แล้วมันก็ได้บรรยากาศใช่ไหมฮะเราต้องมีการสนับสนุนแต่เราต้องป้องกันครับ เราไม่ได้เสนอนโยบายมั่วทุกอย่างเรามีการวางแผนเนี่ยนะครับ ท่านว่า ข้อบังคับที่ประชุมเล่มขนาดนี้นะครับนโยบายผมเล่มขนาดนี้นะครับยกมาไม่ไหวครับใหญ่กว่า Yellow Pages อีกครับ เราเตรียมการเอาไว้ครับท่านประธาน ตามมุมถนนต่างๆเนี่ยเราจะมีตู้แบบตู้ เอ ที เอ็ม ครับแต่ของเราเนี่ยจะทำเป็นตู้ ซี ดี เอ็ม ครับ Condom Direct Machine ครับ คือสามารถกดนี่เป็นการป้องกันครับเพราะนั้นเอดไม่ต้องกลัวเราได้ปรึกษานี่ครับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องคอนดอมครับ เราได้ทดลองให้เห็นแล้วนะครับว่าตู้ต่างๆจะมีประโยชน์ยังไงนี่คือนี่คือสิ่งที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วสิ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับนักข่าวเอ่ยฝ่ายแค้นเอ่ยก็มานั่งถามว่าแหล่งบันเทิงทำไมมีเด็กเด็กหนุ่มๆสาวๆเต็มไปหมด เอ้า แหล่งบันเทิงก็ต้องมีหนุ่มๆสาวๆสิครับท่านประธาน ไม่ใช่บ้านคนชราจะได้มีหงำเหงือกนั่งเต็มไปหมดเลยเนี่ยเต้นก็ไม่ไหว ตายเลยเข้าไปก็ไร้อารมณ์อย่างนั้นน่ะเพราะฉะนั้นบรรยากาศต้องเป็นอย่างนั้น แล้วสิ่งที่เราเอามาให้ดูเนี่ยนะครับภาพต่างๆเนี่ยนะครับอย่างหนังสือเหล่านี้ฮะผมให้ดูครับท่านประธานที่เคารพ เราเตรียมข้อมูลครับ ต้องอาศัยเพื่อนเหมือนกัน ภาพเหล่านี้ฮะ บางทีไอ้นี่ยังถือว่ายังเรียบร้อยนะครับความจริงเรามีภาพอย่างนี้ครับ ถ่ายขึ้นปก ท่านผู้นำฝ่ายแค้นเอ่ยท่านสสฝ่ายแค้นก็มาต่อว่าเอ้าทำไมเอาภาพเหล่านี้มาขึ้นปก
มีผู้ประท้วงครับ
เพราะฉะนั้นผมจะสรุปแล้วครับท่านประธานครับไม่ต้องประท้วงนะครับเดี๋ยวแม่อุ้ยติ๊บอะไรก็มาอีกครับ แม่อุ้ยผมก็ไม่ให้ขึ้นปกครับ ถ้าแม่อุ้ยขึ้นปกเนี่ยผมตายดีกว่าครับท่านประธาน แม่อุ้ยจันติ๊บเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้แม่อุ้ยมายุ่งกับผมเลยครับมันทำให้เสียอารมณ์ทางความรู้สึกครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเราต้องเอาเด็กหนุ่มสาวมาขึ้นเพื่อความเจริญหูเจริญตา เพื่อความรู้สึกที่ดีคนดูก็เออชอบ ถ้าจะเอาหกสิบเจ็ดสิบมาขึ้นปกนี่ก็จะต้องเป็นหนังสือประเภทโลกลายคราม หรือไม่โลกสัตว์เลี้ยงหรือไม่หนังสือพวกเครื่องรางของขลังนะครับเหมาะ อย่างไรก็ตามนโยบายที่ผมนำเสนอในวันนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่เสนอขึ้นมาลอยๆครับ เราเตรียมการแก้ไขเราเตรียมการป้องกันเพราะเรามองเห็นแล้วครับว่าครอบครัวในอนาคตเนี่ย เราปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ครับ อยู่กันสี่ห้าเดือน หม้อข้าวยังไม่ทันดำเนี่ย นะครับยิ่งเดี๋ยวนี้ใช้หม้อไฟฟ้ายิ่งไม่มีโอกาสดำเนี่ยมันเลิกกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เด็กที่เดินอยู่ตามข้างถนนอยู่ในสถานสงเคราะห์เนี่ยเป็นปัญหากับรัฐบวมเรามากเราต้องเสียค่าใช้จ่ายต่อปีต่อปีมากมายมหาศาลแล้วเด็กเหล่านี้ก็เป็นปัญหาของสังคมเพราะฉะนั้นถึงตอนนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะสรุปว่าเซ็ก เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องที่ต้องการความเสรีทางเสรีภาพเพราะฉะนั้นรักสนุกสุขได้ถ้าใจสู้ บอกให้รู้เปลี่ยนได้ดังใจหวัง อยู่กันก่อนชีวิตนี้ไม่มีพังปรประเทศเราเปิดหน้าต่างสู่เสรีฝากไว้พิจารณาในครั้งต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณท่านสมาชิกสภาโจ๊กทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในการอภิปรายอย่างดีตอนนี้เวลาก็เลยเที่ยงคืนมาพอสมควรผมเชื่อว่าการแลกเปลี่ยนการอภิปรายในวันนี้คงจะนำไปสู่การแก้ปัญหาความสับสนทางเพศ การแก้ปัญหาความไม่พอเพียงทางกาม และก็ จะนำไปสู่การแก้ไขกฎหมายหรือร่างกฎหมายฉบับใหม่ขึ้นมาเพื่อตอบสนองทางเพศอย่างมีจริยธรรมต่อไปในอนาคต และ เราจะได้ตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อไปศึกษาเรื่องนี้ออกมาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งสำหรับการประชุม ในวันนี้นะครับผมก็เห็นว่าสมควรกับเวลา สำหรับเวลานี้ก็ดึกมากพอแล้วนะครับก็ขอ ปิดประชุมในโอกาสนี้เลยครับ